วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องโรคบาดทะยักครับโรคบาดทะยักนั้นหลายคนก็เคยรู้จักเพราะว่าต้องฉีดวัคซีนมาตั้งแต่เด็กๆครับแต่หลายคนเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ครับโรคนี้เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งครับชื่อว่า Clostridium tetani ครับซึ่งเชื้อโรคนี้เนี่ยอยู่ในดินครับและการที่เชื้อนี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกายคนก็เกิดจากการมีบาดแผลครับเช่นการโดนตะปูตำการโดนเสี้ยนตำหรือแม้กระทั่งเรามีอุบัติเหตุจราจรเราหกล้มลงครับแล้วก็มีบาดแผลครับและเชื้อนั้นก็เข้าสู่ร่างกายคนเราได้ครับโดยหลังจากที่คุณได้รับเชื้อโรคอันนี้ไปนะครับเชื้อโรคนี้เนี่ยจะผลิตสารพิษตัวหนึ่งครับซึ่งสารพิษตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อที่ระบบประสาทครับที่เส้นประสาทและก็กล้ามเนื้อของคุณครับแล้วก็มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อซึ่งอาการเกร็งกล้ามเนื้อนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการ กลืนและติดขัดกลืนลำบากกลืนแล้วเจ็บครับคุณมีอาการเหมือนกรามค้างอ้าปากไม่ขึ้นในบางรายที่เป็นหนักเนี่ยก็อาจจะมีอาการเหมือนเกร็งหลังเหมือนแอ่นหลังครับแล้วก็ในบางคนเนี่ยถึงขั้นหยุดหายใจกล้ามเนื้อละลายและอยู่ ICU นานเลยครับโดยอาการของแต่ละคนนะครับก็หนักเบาแตกต่างกันครับในบางคนที่เป็นน้อยๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเพียงแค่บางอย่างแล้วก็ดีขึ้นภายใน2สัปดาห์ถึง4สัปดาห์ครับแต่ในบางคนนี่อาการหนักมากครับกล้ามเนื้อเกร็งทั้งตัวครับจนกระทั่งต้องอยู่ ICU ให้ยาคลายกล้ามเนื้อทางกระแสโลหิตและอยู่นานเป็นครึ่งปีก็มีครับและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คุณเป็นบาดทะยักเมื่อมีบาดแผลนะครับสามารถทำตามผมแนะนำได้3วิธีนี้ครับ โดยในอย่างแรกนะครับเมื่อคุณมีบาดแผลเกิดขึ้นนะครับคุณควรล้างด้วยน้ำสบู่และก็น้ำสะอาดรวมกันอย่างน้อย15นาทีหรือล้างด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนหรือว่า 70% แอลกอฮอล์เพื่อล้างเชื้อบาดทะยักออกจากบาดแผลนะครับ ข้อต่อมานะครับถ้าคุณไม่มั่นใจว่าบาดแผลนั้นสกปรกหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่เคยได้รับวัคซีนบาดทะยักเลยเนี่ยแนะนำให้คุณพบคุณหมอโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับเพื่อให้คุณหมอพิจารณาดูว่าบาดแผลนั้นจำเป็นจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันบาดทะยักหรือว่าต้องฉีดยาเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อบาดทะยักหรือเปล่านะครับ และในอย่างสุดท้ายครับคือการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันบาดทะยักครับในเด็กๆเนี่ยเขาจะได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ที่ควรได้อยู่แล้วแต่ในผู้ใหญ่ครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทุกๆ10ปีคุณควรฉีดกระตุ้นวัคซีนบาดทะยักทุกๆ10ปีนะครับเช่นคุณอายุ30 40 50 60 70เมื่อถึงเกณฑ์เหล่านั้นควรไปติดต่อโรงพยาบาลเพื่อฉีดวัคซีนบาดทะยักครับ ดังนั้นนะครับ การที่คุณเกิดบาดแผลเกิดขึ้นอย่าชะล่าใจครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักมาก่อน หรือไม่เคยกระตุ้นเลยทุกๆ 10 ปีเนี่ย คุณอาจจะเกิดโรคบาดทะยักได้ แม้การรักษานั้นจะรักษาส่วนมากมักจะหายขาด แต่ก็จะสูญเสียเวลาการรักษาที่ค่อนข้างนาน และอาจจะมีความพิการต่อเนื่องได้ตลอดไปครับ